สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MatsuoIM ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงวิธีการตั้งราคาหนังสือของคุณที่ขายบน Amazon KDP กันนะครับ เอ่อ เริ่มแรกเนี่ยก็คือหนังสือของเราที่ขายบน Amazon KDP อ่ะมันก็จะมีทั้งแบบ e-book แล้วก็แบบ paperback นะครับ ทีนี้เรามาดู e-book กันก่อน e-book เนี่ยก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องการตั้งราคาเนี่ยเราต้องมาพูดถึง ส่วนแบ่งรายได้ของเรากันก่อนนะครับ e-book เนี่ยเราสามารถเลือกส่วนแบ่งรายได้ของเราได้สองแบบก็คือแบบแรกก็คือเราเอาแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแบบที่สองก็คือเราได้ส่วนแบ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองแบบนี้ต่างกันอย่างไร ผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็คือแบบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมุติว่าคุณตั้งราคาขายที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า เนี่ยคือแบบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราสามารถตั้งราคาได้ต่ำสุดที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า จนไปถึง สองร้อย ดอลลาร์นะครับแบบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือสมมุติว่าคุณตั้ง ศูนย์จุดเก้าเก้า เนี่ย อ่า เวลาคุณขายได้เนี่ยคุณก็จะได้ ศูนย์จุดสามห้า โดยไม่ได้หักอะไรนะครับ ยกเว้นถ้ามี แวต ก็ต้องหัก แวต ด้วย แต่ในกรณีที่ไม่มี แวต ก็คือก็ได้ ศูนย์จุดสามห้า เต็มๆเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเราอ่ะจะต้องโดนหักค่าส่งไฟล์แล้วก็ค่า storage ด้วยนะครับ สมมุติว่า อ่า เราตั้งเริ่มที่ราคา สองจุดเก้าเก้า แล้วกันนะครับคือถ้ามัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ราคาต่ำสุดที่เราตั้งได้ก็คือ สองจุดเก้าเก้า นะครับ สมมุติว่าเราอ่ะเริ่มตั้งราคาที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับ แล้วเราอ่ะขายได้ใช่ไหมครับ สิ่งที่เราจะโดนหักก็คือ อ่า ค่าขนส่งนะครับ อย่างถ้าเป็นใน ยู เค เนี่ยเราก็จะโดน ศูนย์จุดหนึ่ง ปอนด์นะครับ แล้วก็มีค่าฝากไฟล์นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยค่าฝากไฟล์เนี่ยก็จะไม่ ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้แล้วแต่ขนาดของไฟล์ยิ่งไฟล์ใหญ่เราก็จะยิ่งโดนหักเยอะนะครับ สุดท้ายก็คือก็โดนหักแวตเหมือนกันนะครับ ถ้ามีแวต อย่างในตัวอย่างเนี้ยที่ทาง Amazon เขายกมาให้ดูเนี่ยก็คือเราตั้งราคาขายที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ปอนด์นะครับ ก็คือถ้ามันเป็นปอนด์มันได้ หนึ่งจุดเก้าเก้า แต่ถ้าเป็นดอลได้ สองจุดเก้าเก้า เนาะ โอเค หนึ่งจุดเก้าเก้า ปอนด์นะครับ แล้วก็เลือกที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ พอสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือวิธีคำนวณก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าคิดง่ายๆก็คือให้เราหักทุกอย่างก่อนนะครับ แล้วถึงมาเป็นรายได้ของเรานะครับ ก็คือสรุปแล้วคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้เนี่ยก็จะได้แถวๆ หนึ่งจุดหกหก นะครับ หนึ่งจุดหกหก ปอนด์นะครับ ก็คือถ้ามันเป็น อีบุ๊ก อ่ะมันมีแค่ สอง ออปชัน ให้เราเลือกก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ อีบุ๊ก เนี่ยมันเข้าใจไม่ยากหรอกครับ ก็คือแล้วแต่คุณเลยถ้าสมมุติว่าหนังสือของคุณเนี่ยมีขนาดไฟล์ที่ใหญ่นะครับ แล้วมีจำนวนหลายร้อยหน้าเนี่ยบางทีเนี่ย ออปชัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะคุ้มกว่า เพราะว่ามันคิดไม่ได้คิดค่าฝากไฟล์นะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดค่าส่ง ก็คือมันเป็นราคาเหมา ไม่ว่าไฟล์คุณจะใหญ่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนี่ย สามารถส่งให้ได้หมดโดยที่เราได้แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในทางกลับกันถ้าหนังสือคุณจำนวนหน้าไม่ได้เยอะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ดูจะเป็นอะไรที่คุ้มกว่า ไอ้จำนวนหน้าไม่ได้เยอะเนี่ย รวมถึงแบบในหนังสือเนี่ยไม่ค่อยมีรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ มีแต่เทคมันก็จะดูว่าไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือดูคุ้มกว่า เพราะว่าไฟล์เราก็จะเล็กนิดเดียวเนาะ ในส่วนของในการหักค่าฝากไฟล์เนี่ยมันก็จะไม่โดนหักเยอะ แล้วก็ พอสองอย่างเนี้ยของ e-book เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการตั้งราคาเนี่ยอันนี้มันแล้วแต่เราเลยครับเพราะว่าเขาหักเราเป็น fixed cost จริงๆแล้วถึงจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็อยู่ที่ขนาดไฟล์ครับก็ก็มองได้ว่ามันเป็น fixed cost นะครับวิธีการตั้งก็คือเราลองเข้าไปดูกันนะครับมาที่ Amazon นะครับแล้วก็กดไปที่ Kindle Store นะครับอันนี้เนี่ยมันแล้วแต่เราเลยนะครับว่าเราจะตั้งเท่าไหร่มันอยู่ที่เรื่องที่เราทำนะครับสมมุติเราลองมาดูแบบง่ายๆกันก็คือผมจะไม่ search เป็น keyword แล้วกันให้ดูเป็น short read นะครับสมมติว่าเราทำอีบุ๊กง่ายๆที่มันมีไม่กี่หน้านะครับอ่าอันนี้คือ Kindle เขาจะแบ่งเป็นจำนวนหน้าให้เราเลยนะครับถ้าสังเกตเราสักยี่สิบหน้าแล้วกันครับยี่สิบ สิบสองถึงยี่สิบหน้านะครับเห็นไหมครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือไม่ค่อยไม่ค่อยตั้งกันแบบโอเวอร์ไปที่เลขสองหลักอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นหน่วยเดียวบางคนก็อาจจะ เจ็ดจุดเก้าเก้า อย่างเงี้ยเพราะอาจมันจะอาจจะเป็นภาพสีนะครับแต่คือก็ไม่ได้ตั้งกันแพงนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าผม search เป็น keyword ล่ะเอาเป็น นิทานเด็กง่ายๆนะครับ bedtime story เนาะ Kidden bedtime story อายุ หกถึงแปด ขวบนะครับอย่างเล่มนี้ก็คือ สองจุดเก้าเก้า นะครับเล่มนี้ก็ตั้งอยู่ สี่จุดเก้าเก้า นะครับก็คือจะอยู่ใน range นี้แหละครับ สองจุดเก้าเก้า ถึง สี่จุดเก้าเก้า ถ้าเราเลื่อนไปดูจะอยู่ที่ช่วงราคาประมาณนี้นะครับทีนี้พอเราเห็นช่วงราคาประมาณนี้เนี่ยเราก็ตั้งใกล้เคียงกันได้เลยครับอยู่ใน range นี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็น่าจะเข้าใจไม่ยากนะครับ สองจุดเก้าเก้า เห็นไหมครับ สองจุดเก้าเก้า เนี่ยก็คือตั้งต่ำกันหมดเลยก็ถ้าสำหรับ อีบุ๊กประมาณนี้น่าจะเข้าใจกันทีนี้ในส่วนของ Paperback เนี่ยก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับเพราะว่า Paperback เนี่ย Amazon นะคือ fix ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเราจะได้ค่าลิขสิทธิ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีแบบอื่นให้เลือกนะครับให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคำนวณยังไง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คำนวณจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ คูณกับราคาที่เราตั้งขายนะครับแล้วก็ไปลบกับค่าพิมพ์นะครับก็จะได้ค่าลิขสิทธิ์สุทธิออกมาที่เราจะได้นะครับอย่างตัวอย่างเนี่ย Amazon ก็ยกให้ดูว่าสมมุติว่าเราขายที่ สิบห้า ดอลลาร์นะครับหนังสือเราอ่ะมีทั้งหมด สามร้อยสามสิบสาม หน้านะครับแล้วก็ไซส์เนี่ยเป็นไซส์มาตรฐานครับ regular trim size นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นหนังสือสีนะครับก็คือเป็นหนังสือขาวดำธรรมดานะครับเราก็จะได้รายได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหก นะครับก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคูณกับราคาขายก็คือ สิบห้า ดอลลาร์นะครับแล้วก็ลบค่าพิมพ์ออกไป ห้า ดอลลาร์นะครับ ราคาสุทธิมันก็จะอยู่ที่ สี่ ดอลลาร์นะครับทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าหนังสือของเราค่าพิมพ์มันคำนวณยังไงใช่ไหมครับ จริงๆแล้ว Amazon เขาทำเป็นตารางมาให้อยู่แล้วครับ มีทั้ง regular trim size ก็คือเป็นไซส์มาตรฐานทั่วไปนะครับ large trim size ก็คือมันไม่ใช่ regular นะครับอย่างเช่นปกติเราทำหนังสือหกคูณเก้าใช่ไหมครับหกคูณเก้าเนี่ยก็ถือว่าเป็น regular แต่ทันทีทันใดที่ ด้านกว้างเนี่ยยาวกว่า หกจุดหนึ่งสอง หรือด้านยาวเนี่ยยาวกว่า เก้า นิ้วเนี่ยก็จะถือว่าไม่ใช่ regular trim size ทันทีนะครับ paperback เนี่ยคือเขาบังคับว่าขั้นต่ำคือต้องมี ยี่สิบสี่ หน้านะครับ ยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยแปด หน้าเนี่ยมันจะเป็น fixed cost คือถ้าเราทำเกิน หนึ่งร้อยแปด หน้าเนี่ยมันจะเป็นอีกราคาหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ มาดูที่ ยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยแปด หน้าก่อน โอเค ยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยแปด หน้าเนี่ยใน amazon dot com เนี่ยนะครับเขาอะคิดอยู่ที่ สองจุดสาม ดอลนะครับ ถ้าเราเป็น regular trim size นะครับ แต่ถ้าไซส์ของเราใหญ่ เช่นทำหนังสือระบายสี แปดจุดห้าคูณสิบเอ็ด เนี่ย หรือว่าทำหนังสือระบายสีไซส์ แปดจุดห้าคูณแปดจุดห้า เนี่ย เราก็จะโดนราคานี้นะครับ สองจุดแปดสี่ ดอลแต่ว่าเราต้องอยู่ใน range นี้นะครับจำนวนหน้าก็คือ ยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยแปด หน้า คือถ้าคุณลองไปสังเกตดูใน store คนที่เขาทำหนังสือระบายสีเนี่ยเขาจะไม่ทำเกิน หนึ่งร้อยแปด หน้านะครับ ส่วนใหญ่นะครับ คือจะมีประมาณถ้า หนึ่งร้อยแปด หน้าแล้วเราเว้นหน้าขาวเนาะก็จะมีประมาณ ห้าสิบ รูปนิดๆ ไม่เกินนี้หรือมีแค่ ห้าสิบ รูปนะครับ ส่วนคนที่เขาทำ หนึ่งร้อย รูปเนี่ย แล้วยังเว้นหน้าขาวดำเนี่ยเขาก็จะมาโดน ราคานี้นะครับ ก็คือตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ หน้าจนถึง แปดร้อยยี่สิบแปด หน้านะครับ วิธีคำนวณเนี่ยอันนี้จะแตกต่างออกไปก็คือ สมมุติว่าถ้าเราทำหกคูณเก้าเนาะก็จะคือจะมี fixed cost เลยที่เล่มละหนึ่งดอลแล้วก็คำนวณเป็นรายหน้านะครับ ก็คือหน้าละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ดอลลาร์นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราทำไซส์ใหญ่เช่น แปดจุดห้าคูณสิบเอ็ด ก็จะมี fixed cost ที่ หนึ่ง ดอลเหมือนกัน แต่ว่าไอราคาต่อหน้าเนี่ยมันจะขยับไปเป็นที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ต่อหน้านะครับ ก็จะแพงกว่ากัน ศูนย์จุดศูนย์ห้า คือก็ไม่ได้แพงต่อกันมากนะครับ ถ้าคิดแล้วก็คือร้อยหน้าเนี่ยแพงต่อกันประมาณ ศูนย์จุดห้า ดอลนะครับ อันนี้เราพูดถึงใน ราคาค่าพิมพ์ขาวดำนะครับ ทีนี้เนี่ย ราคาค่าพิมพ์หนังสือที่มันเป็นหนังสือสี เช่นเราอยากทำนิทานเด็กเนี่ยเขาคำนวณยังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขั้นต่ำเนี่ยคือต้องมี ยี่สิบสี่ หน้านะครับ โอเค ถ้า ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบ หน้าเนี่ย มันจะเป็น fixed cost นะครับ ใน Amazon ก็คือหักไปเลย สามจุดหก ดอลนะครับ ถ้าเป็น regular trim size นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น board book กับที่หนังสือนิทานเด็กสี่เหลี่ยมที่เขานิยมทำกันเนี่ย ก็จะโดนที่ สี่จุดสอง ดอลนะครับ อ่า ไอ้ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบ หน้าเนี่ย มันคือ Premium Color Ink นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นราคา Premium Color Ink อยู่นะครับ ที่ สี่สิบสองถึงแปดร้อยยี่สิบแปด หน้านะครับ พอ เกิน สี่สิบสอง หน้าเนี่ย เราก็จะโดนที่ หนึ่ง ดอลนะครับ หนึ่ง ดอลใน fixed cost แล้วก็ต่อหน้าเนี่ยคิดที่ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า นะครับ ถ้าเป็นไซส์ หกคูณเก้า หรือต่ำกว่านั้นนะครับ ถ้าเป็นไซส์ที่สูงกว่านั้นเนี่ย ก็จะโดนที่ หนึ่ง ดอลแล้วก็ต่อหน้าเนี่ยคิดที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ แต่ว่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอะ จำนวนหน้าเยอะมาก เกิน เจ็ดสิบสอง หน้าขึ้นไปเนี่ย เราสามารถทำหนังสือสีที่มันเป็น Standard Color ได้นะครับ คือเริ่มตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง จนถึง หกร้อย หน้านะครับ ทีเนี้ยไอ้ เจ็ดสิบสอง หน้าเนี่ย ก็คือ Fixed Cost อยู่ที่ หนึ่ง ดอล แล้วก็คิดต่อหน้าที่ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด ดอลนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าห่างกันประมาณ สอง เท่านิดๆนะครับ ก็คือจะถูกกว่ามากเลย ในส่วนของไซส์ที่มันใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง ดอล แล้วก็ต่อหน้าเนี่ยคิดที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง ดอลนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็เขียนตัวเลขยุบยับเลยเนาะ เวลาคำนวณเนี่ยมันอาจจะดูงงครับ ทาง Amazon เนี่ยเขาก็ทำเครื่องคิดเลขไว้ให้เราอยู่แล้วครับ ก็คือวิธีคำนวณนะครับ แบบง่ายๆ เป็น Printing Cost and Royalty Calculator นะครับ คือเราก็เข้ามาเลือกเลยว่าเราอะหนังสือเราเป็นอะไรนะครับ Paperback หรือ Hardcover ส่วนใหญ่ก็เราก็ทำ Paperback อยู่แล้วครับ แล้วก็เอ่อข้างในเนี่ยเป็นสีหรือขาวดำนะครับ แล้วก็เป็นถ้าเป็นสีเนี่ยเป็นพรีเมียมหรือ Standard นะครับ คือพรีเมียมเนี่ยเริ่มที่ ยี่สิบสี่ หน้า Standard เนี่ยขั้นต่ำต้องมี เจ็ดสิบสอง หน้านะครับ หรือถ้าเป็นขาวดำเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะทำเป็นกระดาษขาวหรือกระดาษครีมที่เวลาอ่านแล้วถนอมสายตานะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ ก็เลือกได้ อ่ะ สมมุติผมเลือกแบบ Standard ธรรมดาแล้วกัน ก็คือเป็นขาวดำนะครับ แล้วก็ข้างในเป็นกระดาษขาว อันนี้เราวัดเป็นนิ้วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมทำระบายสี ผมของผู้ใหญ่ผมจะเลือกเป็น แปดจุดห้าคูณสิบเอ็ด แล้วกัน แล้วก็ปกติผมจะใส่ประมาณ หนึ่งร้อยหก หน้านะครับ ส่วนราคาขายเนี่ย อันเนี้ยเราต้องไปดูใน Amazon ครับว่าเราจะตั้งราคายังไงนะครับ วิธีการตั้งราคาของของ Paperback เนี่ย ก็คล้ายๆกับของ Kindle นะครับ ก็คือเราปุ๊บเรา search เลยครับ สมมุติว่าเราทำ Landscape นะครับ Coloring Book for Adult นะครับ อ่าเราก็มาดูนะครับ โอเค ก็ เจ็ดจุดเก้าเก้า แปดจุดเก้าเก้า นะครับ เจ็ดจุดสี่เก้า หกจุดเก้าเก้า นะครับ ถ้าถ้ามองผ่านๆเนี่ยก็จะมีเห็นจะมี สี่จุดสี่เก้า อยู่คนหนึ่งนะครับ คือถ้าเรามองผ่านๆเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันอยู่ในช่วง range ของ หกจุดเก้าเก้า จนถึง เจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ ก็จะมีกระโดดมาที่ เก้าจุดเก้าเก้า ห้าจุดเก้าเก้า บ้างอะไรครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเนี่ยครับ เจ็ดจุดเก้าเก้า เจ็ด นะครับ หกจุดเก้าเก้า นะครับ ก็คือ range นี้ อ่ะ สมมุติว่าผม ผมตั้งเหมือนคนทั่วไปแล้วกัน ก็คืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ คือตั้งถูกตั้งแพงเนี่ย มันแล้วแต่ แล้วแต่ keyword หรือว่าแล้วแต่ niche ที่เราทำด้วยนะครับ อย่าง อย่าง landscape เนี้ยก็คือ เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ อันนี้แล้วแต่ แต่ว่าแค่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มี มีเยอะนะครับ ผมตั้งเป็น เจ็ดจุดเก้าเก้า แล้วกัน กดเข้าไปเนี่ยก็คำนวณให้เราเสร็จนะครับ Amazon เจ็ดจุดเก้าเก้า ปุ๊บสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะได้ต่อเล่มอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับ เราดูช่องสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นในตลาดอื่นก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยเราลองไปดูอย่างอื่นกันบ้างแล้วกันครับ สมมุติเอาเป็นนิยายเด็กบ้างแล้วกันนะครับ เป็น เป็น bedtime story นะครับ for toddler ก็จะเป็นข้างในส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเนาะ อ่ะ ผมว่าอันนี้น่าจะพิมพ์ใน Amazon แล้วแหละ เพราะว่าดูเป็นรูป เอ ไอ นะครับ โอเค เขาตั้งที่ สิบสองจุดเก้าเก้า นะครับ แล้วก็มี ยี่สิบสี่ หน้านะครับ ขั้นต่ำพอดี ทำไซส์ แปดจุดห้าคูณแปดจุดห้า นะครับ เราลองมาเปลี่ยนกัน ยี่สิบสี่ หน้าก็คือเป็นพรีเมียมนะครับ แปดจุดห้าคูณแปดจุดห้า แล้วก็มีขั้นต่ำที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เขาตั้งขายอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเก้า นะครับ โอเค เนี่ยครับ ก็คือเราจะได้ สามจุดห้าเก้า ดอลนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันต่างจาก Coloring พอสมควรนะครับ แกปเมื่อกี้ก็คือ แกปต่างกันเกือบดอลครึ่งนะครับ คือหนังสือแต่ละประเภทเนี่ยมันแล้วแต่ครับว่าเขาตั้งประมาณไหน คือมันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วครับ เรื่องการตั้งราคา แต่คือถ้าเราตั้งกระโดดไปสมมุติผมเล่มเนี่ยผมขาย สิบหกจุดเก้าเก้า เนี่ยทำเหมือนเหมือนเขาเลยเนี่ย ก็คงจะขายไม่ได้นะครับ หรือผมไปทำ Coloring นะครับ ถ้าผมไปทำ Coloring แล้วมีจำนวนหน้าพอๆกันเนี่ย แต่ว่าผมตั้งเลย สิบจุดเก้าเก้า หรือ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า มันก็อาจจะขายได้ แต่ว่ามันก็คงขายได้ไม่เยอะเท่ากับคนที่เขาตั้ง เจ็ดจุดเก้าเก้า อะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ เนี่ยเรื่องการตั้งราคาหนังสือเนี่ย มันก็มีประมาณนี้ครับ เพราะว่าการตั้งราคาแต่ละหมวดก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือมันอยู่ที่ว่าเราอะทำนิดไหน ผมยกตัวอย่างให้ดูอีกสักอันแล้วกัน สมมุติว่าผมทำเป็นหนังสือแนวคอนเทนต์ เป็น เป็นสูตรอาหารง่ายๆแล้วกันนะ เป็นอาหารไทยอะครับ Thai cookbook ผม Thai cookbook เลย Thai cookbook เนี่ยเห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยมีหลากหลายมากเลย ตั้งแต่ ยี่สิบ ยี่สิบ ดอลขึ้น ไปจนถึงหลัก สิบ ดอลนะครับ ถ้าเลื่อนลงมาเนี่ย มันมี hard cover นะ ผมฟิลเตอร์ให้เป็น paperback พอ จะได้เห็นอ่ะครับ ขนาดเป็น paperback ก็ยัง ยี่สิบ ดอลขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยก็มี สิบ ดอลหลัก สิบ ดอลนะครับ ก็คือ สิบ ดอลขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ ผมเลือกเอาสักเล่มแล้วกันที่น่าจะเป็นแบบ publisher ที่เป็น individual หรือว่าเป็นแบบคนธรรมดาแบบเรานะครับ เดี๋ยวผมเลือกจากหน้าปกอ่ะผมว่าเล่มนี้แหละ ผมไม่รู้ผมสุ่มเอา มาดูตรงนี้กัน มี หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หน้านะครับ เป็นไซส์ หกคูณเก้า อ่ะอันนี้คือเป็น regular แล้วนะครับ trim size หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หน้าไซส์ หกคูณเก้า เนาะมาดูกัน เป็นขาวดำนะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวดูข้างในก่อนว่ามันเป็นขาวดำไหม แต่ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะทำเป็นขาวดำนะครับ เนี่ยก็คือไม่มีอะไร เป็น เป็นเทคขาวดำธรรมดานะครับ อันนี้หน้าหลังแหละ โอเค ก็แปลว่าไซส์ หกคูณเก้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หน้า ขายอยู่ที่ เก้าจุดสองสี่ นะครับ อันนี้ไม่รู้ใช่ราคาจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูเล่มอื่นเขากัน เพราะบางทีราคาตรงเนี้ย Amazon ก็มาแก้ให้เรานะครับ แล้วแต่ช่วง เราเอาเป็น เอ่อ paperback เนาะ คนนี้ค่อนข้างทำดีนะครับ ดูรีวิวของเขาสิครับ อ่า ไม่รู้เขาเป็นคนดังหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไร อ่า ราคาก็คือ เก้าจุดสองสี่ นะครับ อาจจะใช่แล้วแหละ โอเค แล้วเรามาคำนวณกันครับ อย่างหนังสือ cookbook เมื่อกี้เนี่ย ก็คือต่อเล่มก็คือได้ สามจุดศูนย์หก นะครับ สูงมากเลยนะครับ ใช่ไหม ทั้งๆที่ ทั้งๆที่ระบายสีอ่ะ ก็ ก็ร้อยกว่าหน้าเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความ ด้วยนิดสูตรอาหารอะไรอย่างเงี้ย มันราคาที่เขาตั้งอ่ะ เขาตั้งกันราคาสูงได้นิดนึงนะครับ ช่วงคนนี้เราก็จะเห็นเลยว่าค่าลิขสิทธิ์มันได้เยอะกว่านะครับ ก็คือการตั้งราคาบางทีเราก็ไม่ได้ดูจากกำไรที่เราได้เป็นหลักนะครับ ก็คือต้องดูจากนี้ครับ อย่างเนี้ยเขาก็ขาย สิบห้า เลยครับ เห็นไหม เขาขาย สิบห้า เลย แต่ว่าจำนวนหน้าเขาก็ สามร้อยยี่สิบสอง นะครับ แต่ไซส์เป็น เรกูล่า ผมลองอ่ะ สามร้อยยี่สิบสอง อีกทีหนึ่งนะครับ สิบห้าจุดสองสี่ นี่ครับ สี่ดอลกว่า เยอะกว่าเมื่อกี้อีกครับ เยอะกว่าเมื่อกี้อีกครับ เมื่อกี้ สาม ดอลกว่าเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ กับการตั้งราคา คือก็มีคนขอให้ทำคลิปหลายๆเรื่องครับ ก็จะพยายามทยอยทำให้นะครับ ยังไงก็รอติดตามชมในช่องกันได้นะครับ ขอบคุณครับ